เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ ยู ไอ ดี ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ ห้าพัน บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ Description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาทำการอัปเดตกิจกรรมอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้อัปเดตกิจกรรมกันรัวๆหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่หลายๆคนรู้กันนะครับ ใน Ragnarok Mobile เนี่ยก็มีกิจกรรมลดราคาเหมือนกันครับผม โอ้โห บอกเลยว่าโคตรแจ่มนะครับ ตอนนี้นะฮะ อ่ะ เราได้เสียตังค์กันอีกแล้วนะครับ นี่ครับเข้ามาที่เติมเงินเลยนะครับ เมื่อเข้ามาที่เติมเงินแล้วนะครับ ให้มาที่ Gold Coin Store นะครับ อันนี้คือเรื่องแรกนะครับ ก็คือลดราคาทุกอย่างนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวกของต่างๆที่มีอยู่แล้วนะฮะ อย่าเพิ่งมองอันซ้ายสุดนะ เออ พวกของต่างๆเนี่ย มันจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวกบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ พวกเปลี่ยนชื่อกิลด์นะครับ ยาจ็อบอะไรเนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ อันนี้มันลดอยู่แล้วนะ อันไหนที่มันลดอยู่แล้วเนี่ยมันจะไม่ลดนะครับ อ่ะ อย่างสังเกตอย่างเช่นรูน S ดาวกับรูน S เนี่ยลดรัวมากนะครับผม ราคาเดิม สิบห้า เหลือ เจ็ด เงี้ย แล้วคุณซื้อ ยี่สิบ อันเนี่ย สองร้อยยี่สิบ แมวเองนะครับ เออ นะฮะ เนี่ยลดหมดเลยนะครับ ก็บอกเลยว่าถูกมาก โอ้ อันนี้แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แมวเองนะ เออ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แมวเองเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ลดทุกอย่างครับ พวกหินนี่ก็ลดนะ บางชิ้นเนี่ย อย่างเช่นไอตัวคริสตัลมรกตเนี่ย ปกติจะไม่จำกัดการซื้อนะครับ แต่ว่าพอมันลดราคาเนี่ย มันจะลดแค่ สิบ ชิ้นนะครับ มันจะลดแค่ สิบ ชิ้นเนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีบอกนะครับ เนี่ยชุดเชิ้ตอะไรลดราคาหมดเลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็ใครจะเติมจะอะไรก็ลองดูนะครับ เนี่ย โอ้โห อันนี้ผมน่าโดนมาก ผมยังไม่มีเลยนะครับ ไข่สัตว์เนี่ย จาก สองร้อย เกือบ สองร้อย เนี่ยเหลือ เก้าสิบเก้า นะครับ ลดครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะครับ และพิเศษกว่านั้นครับ ช่วงนี้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ จะมีตัวนี้มาขายครับผม เป็นสมบัติลับของแมวดำในราคา สามร้อยยี่สิบแปด Big Cat Coin ครับ ตัวนี้เนี่ยคือเปิดมาเนี่ยเราจะได้ Freyr Coin สามสิบ นะครับ อันนี้เนี่ยค่อนข้างคุ้มที่จะเปย์นะครับ เพราะว่า Freyr Coin สามสิบ เนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปเลือกชุดได้ หนึ่ง ชุดเลยที่ปลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้นะครับ หรือจะเก็บสะสมไว้แลกปีก หรือจะเอาไปแลกพวก headwear ต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปย์ให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะ แป๊บหนึ่ง อ่า โอเคครับ ก็เปย์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็บอกเลยว่าซื้อได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผม อ่า พอซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ย เรากดปั๊บ นี่ฮะ เราได้ Freyr Coin มาเลย สามสิบ นะครับผม อ่า แล้วเราก็แลกนะครับ นี่เรามาแลกดูได้ครับ คือถ้าผมเก็บอีกหกอันเนี่ยผมก็แลกปีกแลกอะไรได้ครับ หรือเราจะเอาไปแลกชุดต่างๆที่เราขาดก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ลองมาเลือกกันดูนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องแรกนะครับที่ลดราคานะครับ เรื่องที่สองที่ลดราคาครับ เดินลงมานิดนึงครับผม ตุ้ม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 เดินลงมาฮะ โอ้โห วันนี้ช็อปแหลกแน่นอนนะครับ เรื่องที่สองที่ลดราคานะครับผมก็คือนี่ครับ สินค้าอีเวนต์ตรงนี้ครับผมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ everything นะครับ อ่า อย่างเหรียญโมล่าก็จะลดไป สองร้อย ชิ้นนะครับ แล้วก็ลดหมดอะนะ หินรี skill หินรี stat นะครับ นู่นนี่นั่น เพลงเพิง ลดหมดทุกอย่างนะครับ มัสเตล่าฟุตอะไรพวก talent fruit อะไรพวกนี้นะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองนะครับ อ่า ไปไวนะครับ เรื่องต่อมานะครับ เรื่องที่สามที่ลดราคานะครับ มาด้านซ้ายพรเลยนะครับ ด้านซ้ายพรนะครับ ร้านค้าสัตว์ขี่นะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ลดราคาใช่ไหม ดูก่อน โอ้ สัตว์ขี่ไม่ลดว่ะ เฮ้ย แต่ว่าใน patch note เขียนว่าสัตว์ขี่ลดราคานะ เออ ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นบั๊กหรือเปล่า เพราะว่าตามจริงอ่ะใน patch note บอกว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันลดราคานะครับ เอ้ย ไม่ใช่สัตว์เลี้ยง สัตว์ขี่เนี่ยมันลดราคานะครับ แต่ว่าเท่าที่มาดูแล้วเนี่ยไม่ลดนะ แปลกๆนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าบั๊กหรือว่ายังไงนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ก็ถือว่ามาดูให้ดูแล้วกันว่ามันไม่ลดนะครับ อืม แล้วก็เรื่องถัดไปนะครับผมก็คือเรื่องของการตีบวกลดราคา ไหนดูดิลดจริงไหมนะ เดี๋ยวเป็นแบบเมื่อกี้มากนะ เดี๋ยวดูก่อน จึ๊บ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  อ่า เนี่ยครับผมตีบวกเนี่ยก็จะลดค่าใช้จ่ายในการตีบวกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเป็นของชิ้นไหนที่เราอยากจะปลอดภัยขึ้นไปเนี่ย มันก็จะลดจำนวนชิ้นด้วยนะครับ ผมมีไหมเนี่ย ผมมีไหมเนี่ย ผมมีไหมนะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับผม อืม ตึงตึงตึง เดี๋ยวสมมุติว่าอันไหนดี คิดไม่ออกเลยว่ะผม สมมติ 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 สมมุติไม่มีว่ะ ไม่มีของให้ซ่อมเลยว่ะทุกคน เลื่อนก่อน อ่ะ สมมุติว่าผมซ่อมไอ้ตัวนี้ละกันนะครับผม ปึ๊บ อันนี้บวกเก้าอยู่นะครับ บวกเก้านะครับ นี่ฮะ ปลอดภัยเนี่ย มันก็จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ อ่า ปกติเนี่ย คือเวลาเราบวกเก้าไปบวกสิบเนี่ย มันจะปลอดภัยอยู่ที่ สิบ ชิ้นนะครับ แต่อันนี้จะเหลือแค่ แปด ชิ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นประหยัดไปได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ยิ่งของแพงๆนี่ยิ่งประหยัดได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ค่าใช้โอลิหรืออีลูก็ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็เงินก็ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าตีแบบธรรมดาเนี่ย ค่าเงินที่ตีเนี่ย อาจจะปกติตีทีละแสนเนี่ย ก็จะลดครึ่งหนึ่งเลยเหลือ ห้าหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆ ช่วงนี้ใครจะตีบวกเนี่ย ก็ลองตีดูนะ คลิปนี้ผมคงไม่ได้ตีให้ดูนะครับ เออ นะ แล้วก็ เอ่อต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแต่งงานนะครับช่วงนี้ใครจะแต่งงานเนี่ยก็มาจองงานแต่งตรงนี้ได้นะครับมันก็จะลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมน่าจะเช็คให้ดูไม่ได้เพราะว่าของผมก็แต่งไปแล้วนะครับประมาณนี้นะครับสรุปแล้วนะฮะมันก็ลดรัวๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือมีแพ็ค Freyr Coin นั่นเองนะครับอ่ะสรุปใหม่นะครับก็คือลดราคาร้าน Big Cat Coin ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของชิ้นไหนที่ไม่จำกัดจำนวนซื้อเนี่ยมันก็จะลดไปสิบชิ้นนะครับผมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปสิบชิ้นนะครับลดราคาร้านอีเวนต์นะครับก็คือพวกเหรียญโมราคอยพวกโต้อะไรต่างๆที่คุณลุงคอนเทล่าลดหมดนะครับส่วนสัตว์ขี่เนี่ยก็ใน patch note บอกว่าลดนะครับแต่พอไปเช็คจริงแล้วไม่ลดนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันไม่ลดหรือว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรยังไงนะครับผมอันนี้ก็รอติดตามละกันนะครับแล้วก็ลดราคาตีบวกนะครับตีบวกอันนี้ก็ลดราคานะใครจะตีบงตีบวกอะไรช่วงนี้ก็หวดเลยจัดไปมีเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือลดราคาเรื่องการแต่งงานนะครับใครจะแต่งงงแต่งงานนะครับอยากประหยัดก็ช่วงนี้ก็ถือว่ามาแล้วนะครับลองจองงานแต่งกันดูนะครับผมโอเคฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับผมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ